สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็ แม่แหลมก็พามาเที่ยวชม สถานที่ท่องเที่ยว อีกแห่งหนึ่งของจังหวัดมุกดาหารนะคะ ก็คือวัดเขามโนรมนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นอีก สถานที่ท่องเที่ยว ที่เรียกว่าผู้คนนิยมนะคะ ผู้คนจะนิยมมาเที่ยวเยอะมาก เสียงอาจจะเบานะคะ ถ้าเป็นคลิป จะพูดดังก็เกรงใจค่ะ คนค่อนข้างเยอะ ตรงนี้ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะคะ ที่ผู้คนที่มาเที่ยวที่นี่จะต้องมากราบไหว้สักการะนะคะ ก็คือองค์พญานาคนะคะ พญานาคชื่อท่านอะไรนะศรีมุกดาหรืออะไรเนี่ยค่ะ ถ้า ไม่ถูกก็ต้องขออภัยนะคะ ก็คนก็จะมาเยอะค่ะตรงนี้ บางคนก็มาขอโชคขอลาภนะคะ กับองค์ปู่พญานาคเนี่ยนะคะ แม่แหลมก็จะเดินเพ่นพ่านก็เกรงใจค่ะ คนเข้ามา กราบไหว้ขอพรเยอะแยะนะคะ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ด้วยพวกเราก็มาหลายคนนะคะแม่แหลมก็ได้ทำไลฟ์สดเพิ่งลงไลฟ์ไปตรงองค์พระใหญ่นะคะ อันนี้ก็เลยพามาดู พญานาคนะคะ พญานาคที่เป็น unseen ของจังหวัดมุกดาหารนะคะ ที่มีชื่อเสียง ผู้คนก็อย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ คือ มากราบไหว้ แถวบริเวณนี้ก็แดงโพลนไปหมดนะคะ เป็นผ้าแดงที่มีการนำมาผูกความหมายคืออะไร <laughs> แม่แหลมก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ ผูกเพื่ออะไรผูกทำไมนี่เราก็ไม่รู้เหมือนกันแต่เยอะมากนะคะ เยอะมากเป็นต้นสีแดงเต็มไปหมดเลย เราก็พยายามถามกันอยู่ค่ะว่า ความหมายคืออะไร ก็คนที่มาด้วยกันก็ยังไม่มีใครรู้ว่าความหมายคืออะไรนะคะ แต่ก็จะมีการผูกไว้แบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะเน้นๆให้ดูองค์พญานาคนะคะ ก็ แม่แหลมก็ไม่อยากจะนำไป เปรียบเทียบที่ไหนหรอกนะคะ เพราะว่าอันนี้ก็คือสร้างขึ้นมา หนึ่งนะคะ ถูกต้องเลยก็คือบริเวณนี้ก็เป็นบริเวณวัดนะคะ ก็เป็น เรียกว่า สถานที่ที่เป็นสาธารณะอย่างแท้จริงนะคะ แล้วก็เป็น ที่ท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็เป็นอยู่บนภูเขานะคะ แต่ก่อนนะคะ ตรงนี้ก็แม่แหลมก็เคยได้ยินนะคะ เคยได้ยินว่ามีข้อพิพาทเหมือนกัน ระหว่างอุทยานกับ วัดกับอะไรเนี่ยค่ะ แล้วก็พอรู้เรื่องมาแต่ว่าไม่ละเอียด แล้วก็ถ้าจะเล่าไปก็กลัวจะไม่ถูกต้องก็เลยไม่ขอเล่าค่ะ ตรงนี้ก็จะมีนะคะ ช่วงที่สร้างก็จะมีปัญหาเหมือนกัน แต่ว่าทุกอย่างก็คือผ่านการแก้ไขให้ถูกต้องนะคะ มีการผ่อนปลน มีอะไรหลาย ๆ อย่างที่ต่อมาก็ ทำให้ถูกต้องนะคะ เพราะว่าหนึ่งก็คือเป็นสถานที่ที่ไม่ใช่ส่วนบุคคลเนาะ เป็นสถานที่เรียกว่าสาธารณะนะคะ สถานที่ส่วนรวมแล้วก็เป็นวัดนะคะที่ถูกจัดให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว สถานที่ท่องเที่ยวก็พัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดมุกดาหาร ก็เลย ผ่านจุดตรงนั้นมานะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะให้ดูแค่มุมนี้แหละค่ะ เพราะว่า <laughs> ไม่กล้าเดินเพ่นพ่านไปไกลก็อายเขาคนก็มาขอพรแต่เรามาทำคลิปก็เกรงใจคนที่เขามานะคะ คนก็เยอะค่ะ อยู่บริเวณหลบร่มหลบอะไรแดดมากนะคะ ก็เป็นที่สูงด้วยเวลาแดดก็แดดจะร้อนเปรี้ยงมากเลย นี่แหละค่ะ องค์ ปู่ ศรีมุกดา องค์พญานาค ที่อยู่จังหวัดมุกดาหารที่ตั้งอยู่บน วัดเขามโนลมนะคะ หันหน้าไปทาง แม่น้ำโขง เป็นครั้งแรกของแม่แหลมเหมือนกันนะคะ ที่ได้มากราบไหว้สักการะบูชานะคะ ก็มาขอพรด้วยกันนะคะ ก็องค์ใหญ่นะคะ ใหญ่สูงด้วย แล้วก็ตั้งตระหง่านอยู่บนเขามโนลม สำหรับ คลิปนี้นะคะ ก็เอาสั้นๆเท่านี้ละค่ะ พามาดูชม เรียกว่าสวยงามสวยงามมากค่ะ ก็มาขอพรนะคะ นู่นนะคะ องค์ปู่ศรีมุกดาพญานาคของวัดเขามโนลมนะคะ นี่ค่ะ ตาสิงห์ก็กำลังไปพิจารณาว่าเขาทำ <laughs> เขา หมายความว่ายังไงนะคะ ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์มาบอกแม่แหลมด้วยนะคะ ว่าผูกไว้แบบนี้คือความหมายว่าอะไรคือไม่รู้จริงๆอะค่ะ เต็มต้นไม้ไปหมดรอบบริเวณนี้เลยนะคะ ผ้าแดงนี่แหละค่ะ ก็น่าจะมีความหมายเกี่ยวกับการขอโชคขอลาภหรือเปล่าเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ของแม่แหลมก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่แหลมกกอกด้วยนะคะ เรียกว่าทริปมาเที่ยว วัดเขามโนลมเป็นครั้งแรกนะคะ เดี๋ยวจะลงแล้วล่ะค่ะ เด็กๆจะหิวข้าวแล้ว ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ